สวัสดีครับ วันนี้เรื่องจะพาพี่น้องมาหลูน้องมนเขาทำข้าวมันไก่ให้เจ้านายนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาหลูน้องมนเขาทำข้าวมันไก่ให้เจ้านายครับ
ไก่ก็ต้มเสร็จแล้วเนาะต้มเสร็จแล้วก็สับเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับนี่ครับไก่น้องมนเขาต้มเสร็จแล้วก็สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง
น้ำจิ้ม
อันนี้ก็น้ำจิ้มครับพี่น้องน้องมนเขา
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ปั่นเองครับพี่น้อง น้ำจิ้มข้าวมันไก่ แล้วก็แตงกวา
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีครับพี่น้อง
นี่ข้าวข้าว
เดี๋ยวเรามาหลูน้องมนเขา นี้ก็เข้าหุงไว้เรียบร้อยครับ พี่น้องนี่ก็กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหลูน้องมนเขาเตรียมให้เจ้านายครับพี่น้อง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราหลูน้องมนเขาทำให้เจ้านายนะครับพี่น้อง ทำเสร็จแล้วตอนทำไม่ได้ถ่ายเนาะ
ใช่เพราะว่ามัน
มัน
มัน
กระจิบกระจอบพี่น้องเนาะ มัน
รีบนิดนึงเนาะมันต้องใช้เวลาเนาะ
เออใช่ครับ นี่ก็ทำใหญ่นี่ นี่ครับพี่น้อง ก็วางลงไปครับพี่น้อง โอ้กลิ่นหอมมากครับพี่น้อง
กินสามคนก่อนเนาะ
สามคนนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ไก่ก็ หอมมากครับพี่น้อง น้ำจิ้มในสุดยอดเลยครับพี่น้อง น้ำจิ้มสุดเด็ดของน้องมนต์เขาเลยครับพี่น้อง
จิ้มก็ไม่ยากเนาะมีขิง
ใช่ครับ ใส่ขิงใส่พริก
มีกระเทียมมีพริกมีน้ำส้มสายชูน้ำมะนาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็เต้าเจี้ยว รากผักชีเนาะ
ก็ ครับ แล้วก็มาปั่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ชามที่สอง
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ นี่ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อย นี่ก็น้องมนต์เขาจะใส่ไก่ครับพี่น้อง
ไม่มี มันหนีบ
นี่ครับ ไก่ หอมมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะไก่ก็ต้มให้มัน เปื่อยนุ่มเลยนะคะพี่น้อง นี่ โอ้
<laughs> ไก่ยังไม่ค่อยตายดีครับพี่น้องกระโดดลงเอง <laughs> คุณเล่นครับพี่น้อง ข้าวมันไก่หน้านั่นกินทีนึงก็อร่อยดีเนาะ
ใช่
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้กินครับพี่น้องอันนี้ทำให้เจ้านายครับ
ต้องใส่ไก่เยอะๆนะ โอ้
ข้าวมันไก่หอมๆเลยครับ ราดน้ำจิ้มครับพี่น้อง
สองจานราดน้ำจิ้มนะ
เจ้านายสองคนราดน้ำจิ้มนะครับพี่น้องเนาะ
คนหนึ่งไม่ราดนะ
คนหนึ่งก็แยกไปครับพี่น้อง สองคนก็ราดลงไปเลยครับ น้ำจิ้มเลยมันสุดยอดจริงๆครับพี่น้องข้าหนังแรงไม่ได้กินนะ ได้กินแค่กินก็ หอมมากครับพี่น้อง เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดนะน้ำจิ้มนี่ของ
เจ้านายอีกคนนึงแยกไป
ตักแยกนะพี่น้องอันนี้ นี่ก็มาใส่แตงกวา
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนน้องมุนเขาใส่ผักใส่อะไรเรียบร้อยว่ามันน่ากินขนาดไหนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งเขาไม่กินผักเนาะ ไม่กินแตงไม่กินผักครับพี่น้องน้อง
ใช่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสร็จ
น่าน่าทานไหมครับพี่น้อง ข้าวมันไก่นะครับพี่น้อง
ทำเองเลยเนาะ
สำหรับคลิป ใช่ครับ ทำ ทำเองครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้อง พี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ